สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับวันนี้เรามาเจอกันในวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจนะครับ ด้านการเมืองการปกครองบอกว่า 1. การสร้างความมั่นคงของสมัยสุโขทัยในระยะแรก กรุงสุโขทัยยังมีดินแดนไม่กว้างใหญ่มากนักในสมัยก่อน และต้องทำสงครามกับอาณาจักรใกล้เคียงเพื่อขยายอำนาจเพื่อสร้างอาณาจักรนั่นเอง สถานะของผู้ปกครอง ผู้ปกครองสมัยก่อนจะเรียกว่าพ่อขุน และเป็นการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชหรือที่เรียกว่า พ่อปกครองลูก ก็คือ อำนาจสูงสุดอยู่ที่พระมหากษัตริย์ และต่อมาสุโขทัยได้รับพระพุทธศาสนา ทำให้รับแนวคิดธรรมราชา มาใช้ในการปกครองหรือที่เรียกว่าพระมหาธรรมราชานั่นเอง ส่วนรูปแบบการปกครองในสมัยสุโขทัย การปกครองอาณาจักรแบ่งเขตการปกครองออกเป็นดังนี้ 1. เมืองหลวงเมืองหลวงก็คือ จุดศูนย์กลางก็คือ สุโขทัยนั่นเอง เมืองหลวง 2. เมืองลูกหลวง 3. เมืองพญามหานคร 4. เมืองออกหรือเมืองประเทศราช คำว่าเมืองออกหรือเมืองประเทศราชก็คือเมืองขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ราษฎรในสมัยสุโขทัย ราษฎรในสมัยสุโขทัยมีอิสระในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพ และประชาชนต้อง อยู่ภายใต้การปกครองที่มีกฎหมายเช่นกฎหมายลักษณะโจร ในยามสงบประชาชนก็ทำไร่ไถนาค้าขายส่วนในยามสงครามก็ต้องทำหน้าที่เป็นทหาร ในการออกรบนั่นเองนะครับ แล้วก็การสูญเสียอำนาจของสุโขทัย การที่กรุงสุโขทัยต้องอ่อนแอและตกเป็นของกรุงศรีอยุธยาเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุเช่น ความอ่อนแอทางด้านทหารการแย่งชิงอำนาจภายในสุโขทัยแล้วก็การค้ากับต่างประเทศเริ่มตกต่ำและการประกอบกับกรุงศรีอยุธยาที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้มีความเข้มแข็งทางด้านการเมืองการทหาร จึงทำให้กรุงศรีอยุธยากลายเป็นศูนย์กลาง เศรษฐกิจแทนสุโขทัยนั่นเอง แล้วก็ ใบงานนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องทำใส่สมุด การปกครองแบบพ่อปกครองลูกมีผลดีอย่างไร 2. เพราะสาเหตุใดอาณาจักรสุโขทัยถึงล่มสลาย อันนี้ก็คือคำถาม ทำใส่สมุดครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ